ใครที่ไม่ดื่มนม ใครไม่ชอบดื่มนม ใครไม่เคยดื่มนม ตัวเล็กตัวเล็ก
เก็บกระสุนก่อนเจ๊ว่ามานี่แล้ว โอ้โหแมง โอ้ยแมงดาอยู่ข้างหลังโอ้ย บ่ต้องการ บักทำไร มันยิงให้โลมันแตกแล้วนะเนี่ย ระเบิดไว้ อะไรอีกอะไม่มีแล้ว ไอ้พวกนั้นนะ เหวี่ยงลงไปดิ ปุ้งตาย ไม่มีใครทนพิษของข้าได้หรอกฮ่าฮ่าฮ่า แม่งเอ้ยแม่ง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  เอ้ยเอ้ย เอ้ย เดี๋ยวขอสะเทียนนิดนึง อ้าวลงไปข้างล่าง ไปกันเถอะเชว่า กระสุนมึงก็เต็มแล้วเนาะ นี่แหละ กูเกิดมาเพื่อสิ่งนี้แหละ เพื่อสิ่งเดียวเลย เฉือน เงินเว้ย เราขอบอกว่าให้คุณเก็บไหตรงนี้ก่อนอ้าวเวรกรรมตะไลหาแหก แม่งเอ้ย ไปไปไป What the fuck พวกนั้นมันจะขึ้นมาที่นี่ไม่ได้หรอก เดี๋ยว จะดันยังไงเนี่ย ด่วนเลยใช่ว่าดันดัน มันต้องคนบ้าพลังจริงๆนั่นแหละ ฮะ ไปกันเถอะ โดนอะไรอีกล่ะเชว่านี่ อ๋อรู้แล้วจุดอ่อนของด่านนี้ก็คือมันจะปิดประตูด้วยด่วน งั้นเราก็ต้องดันใหม่ซะแล้วล่ะ ไม่ต้องกลัวมีผมอยู่ด้วยเชว่าเอ้ย ยังไม่เคยตื่นหรอก มันเยี่ยมจริงไหมล่ะ <laughs> ไปกันเถอะ เร็ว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 ให้เร็วหน่อย ไอ้เชี่ยไอ้ควยไอ้ทอก แม่งเอ้ย มึงจะให้กูกดดันกูไปถึงไหน ไอ้ฟวด อ้าวเสียว่าหาย อีหอยมึงไปอยู่ข้างหลังทำไมวะ กูต้องดันมาอีกเนี่ย ไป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  เอ้ยดันหาพอง ไปเร็วไปเร็ว ไปดิ เอ้ยอย่าปิดนะเว้ยอย่าปิดอย่าปิดเขาบอกว่าอย่าปิด ไอ้ปิดเอ้ย กูเบื่อไอ้พวกนี้จริงๆ ไม่ได้เล่นสองคนแล้วมันลำบากจังเลยนะ เอ้ย ไปเร็วไปเร็ว ไปเร็วไปเร็วไปเร็ว กูต้องดันใหม่อีกไอ้คุย มีพวกมึงมาอีกเนี่ยกูลำบากใจมากเลยมึงรู้ไหม มึงเลิกมา เลิกทำกูสักที กูต้องดันกี่รอบเนี่ยไอ้คุย ขอบอกว่า part นี้เราลำบากกันน่าดูเลย น่าดูกันไม่ใจเล่นเลยจริงๆ ไปกันเถอะ ไปเร็วไปเร็วไปเร็วมึงอย่าห่างสิ เร็ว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 โอ้ยเหี้ย ไอ้กูก็รอด เอ้ย มานี่มานี่ เฮ้ย กูก็จะเหยียบได้นี่ แดกเวลาทั้งวันทั้งคืนเลยมั้งเนี่ย ไม่ได้หลับไม่ได้นอนหรอก เขาบอกว่าเหนื่อยเต็มทีแล้ว กูมาเมคเสียงแม่งยังเหนื่อยอีก บาย กูจะเจออะไรอีกวะเนี่ย ฮะ ปริศนาอุราชิมะทาโร่หรือไง โอ้แม่งเอ้ยเสาหิน ไอ้ฟวย วิ่งดิเว้ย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 กูยังเรือกูยังอยู่เว้ยพอกูเป็นชาวล็อก กูยังอยู่กูยังอยู่กูยังวิ่งอยู่ เหนื่อยแล้ว กูเหนื่อย เหนื่อยจริงๆ เห็นกูเป็นแบทแมนไงเนี่ย เฮ้ยย่า